นอนแล้วว่ะ
ยัง
สภาพ Happy birthday to you
Happy birthday to you.
กูถ่ายวิดีโอ
เอาท่าน
แค่นี้วะ
อ่ะเฮ็ดเดินเริ่มเรื่อง
แค่นี้วะเนี่ย เรื่อง
เรื่อง
เอียง สาวงาม
เลือกเอาห้ามดู เลือกเอาห้ามดู เลือกเอาซองไหนซองหนึ่งห้ามดู
ทำไมมันไม่เหมือนกัน
สามคนนะ
มีสีสุกซองก็คือกัน
สาม สามคน
สามคนเนอะ
สาม
สาม
อ๋อพี่
คน
คน
ศักดิ์อ๋อ
เอ้าทำไมเปิดประตู
ว่าลืมซีเรียสเขาว่าเอียง สามคนโมเมนต์เขาเล่นนี่
เขาพี่เพชร
พี่ศักดิ์
เขาอยาก
โมเมนต์เขาเขาใจพี่ เขาก็เพิ่งรู้
เอาจูบกูขึ้นมา ไม่น่ารักอ่ะ
จากงามแทบโอ้
นี่มาจุ๊บสินิด นี่มาจุ๊บหน่อย
โอ้เป็นสร้อยคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นสร้อย สลึงหนึ่ง
มาร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ร่ำรวยเฮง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 
เฮง
เป็นมือตู้เลยพี่ใส่เสื้อ เหมือนเด็กเลย
วิดีโอด้วยมีหน้าไล่เด็กน้อยไปเหมือนมีเรื่องอะไรเลยนี่ละ
ตกใจ
เอาละคนอื่นเป็นอะไร
ว่าไผ่เป็น
ไม่เหมือนกัน
โอ้ยน่ารักอ่ะ พี่จันน่ารักเลยอ่ะ
แล้วแต่เด้น่ะแล้วแต่โชคใครจะได้เด้
อัน
เราแสดงว่ามันเนียนมากกว่านี้เหรอหรือแบบ
มันก็เท่ากันแต่มันก็เป็นเหมือนกัน
ลายคนละ
คนละลาย
ขอบคุณจ้า
เขาจุด ตามไป
เมาแล้วพี่ศักดิ์นะ
ไม่สักเมา
จุ๊บอีกคนก่อน
หวานมาก มิเตอร์
น้ำทายมัวอาบ
น่ารักไปซื้อตอนไหน ซื้อมานานแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ
พี่เพชรบอกเลย
ใส่เลย
พี่เพชรบอกไปใส่อยู่
ใส่เลยค่ะ
เขาบอกว่ามันไม่ขาดง่ายๆนี่
เมื่อ
ไหนของอเล็กเป็นยังไงเหรอ
เป็นหัวใจ
ใส่เลยได้ไหมอ่ะ
ใส่เลยนะคะ
นิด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 ดูว่าแม่ตู้จะใส่เป็นมงคล ตู้ใส่เป็นมงคล ตู้จะใส่เป็นมงคล
ใส่ละ
หวานมาก
ภาพพี่เพชรที่ตื่นมาพี่เพชรก็บอกแต่เนี่ยชุดนอนเลย
เพชรเดี๋ยวมันลง YouTube นะ
ใส่ไม่ได้อะมึงบัวงามึงใส่ได้ไงวะ
ง้างแล้ว ไปเลย
กาบอกร่องอกเลยนะ
กูเห็น
ให้พรด้วยหน่อย
อีห่ามือ ไม่เป็นวันนั้นวันนั้นวันนั้น
เอา
โอเคไหม
ให้เพชรใส่ให้ไหมเพชรใส่ให้ ไอ้ของมึงของกู
มึงขี้นอนข้างนี้
ต่อ
อะดูดนม
พี่ก็เอียงมาข้างนี้เพชรจะได้มองเห็นไง
ได้
เออ
เออพี่เพชรก็เอียง ก็ได้
เอา
ก็ถ่ายรูปแล้วมันถ่ายรูปได้ด้วยนะ
ไม่ได้
ได้มุมนั้นนะมุมข้างๆนะมันใช้เป็นถ่ายรูปได้ด้วยถ่ายวิดีโอด้วยรูปด้วย
ไม่มีหน่อย
ขึ้นสั้นพอดี จ้าขอบคุณค่ะ เหลือพี่ศักดิ์
ไม่มี
ไม่อัปเดตปกติมันจะมีปุ่ม
แต่
อืม
นี้
เราถู